แซ่บบ่
โอ้พี่น้องเอ้ย ก๋วยจั๊บญวนครับโดนๆกินทีนึงครับโอ้เป็นตาแซ่บแฮงมาพี่น้องมา มากินก๋วยจั๊บกับบ่าวโจ้ครับ มื้อนี้ ชิมให้เบิ่งแซ่บๆคำแรก อืม โอ้แซ่บว่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนเลยเนี่ย หลายเดือนแล้วบ่ได้เฮ็ดกินเนี่ย คิดอยากได้เฮ็ดกินครับพี่น้อง อืม อืมแซ่บพี่น้อง อันนี้เราใส่ไก่ครับในการเฮ็ดน้ำซุป นะครับ แล้วก็มีหมูยอครับผมหมูยอ แล้วก็ก้อนเลือดครับ อืม ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูครับ แล้วก็มีหัว <coughs> หัวไชเท้านะครับ อืม นี่ก็เป็นก้อนเลือด แล้วแต่มักครับพี่น้องผู้อยากใส่ หมูก็ได้ครับ <coughs> หรือว่าเป็นพวกกระดูกเล้งก็ได้ครับแต่ว่าบ่าวโจ้ว่าไก่มัน นัวกว่าครับ ก็เลยเอาไก่ครับ <coughs> อีกอย่างมันบ่มันบ่แพงนำหมูมันแพง อืม กระเทียมดอง น้ำซุปเราก็ใส่ น้ำกระเทียมดองนำ อืม เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับก๋วยจั๊บญวน กินไปกินมาเบิดแล้วพี่น้อง ว่ามันสิบ่เบิด มันโดนกินเทื่อนึงสิล่ะพี่น้องเอ้ย ก๋วยจั๊บญวนนะครับผม ผู้ใดอยากกินลองเฮ็ด ลอง <coughs> เอามาเฮ็ดกินเองเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ คำสุดท้ายครับแซ่บๆ อืม โอ้ย